อะไรเนี่ยโอ้โห หน้าหี <laughs> อู้ innocent เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้เช่โอ้ มากเลยอ่ะ เฮ้ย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  ไม่ใช่มึงใช่ไหมนะ กูไปแล้วกูไปแล้ว ไหนคุณผู้หญิงไปไหนอ่ะ ชีมันมาแล้วใครไม่รู้ คนเดิมปะวะ อะ โอ้โอ้โอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอาโอ้ ไปปืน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  มาแล้วโอ้โอ้โอ้ เจอกูแน่เจอกูแน่ ไหนวะ ไอ้ไหนวะ เอา มาแล้ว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  ปัง จีจี ร้อน hotel อ่ะ กูจะใส่ตูดมึง <laughs> What the fuck กูจะใส่ตูดมึง อันนี้ขอเป็น อันนี้ขอเป็น โอ้โอ้โอ้ได้เป็นวูวูวู สวัสดีครับทำอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ ไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ ดูหน้าก่อน ไปไหนอ่ะ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับแตกเด็ก มาดิ ตายเฮ้ย ไม่ตาย แตกสวย แตกสวย แตก เฮ้ย มาข่าวนี้แหละข่าวนี้แหละโอ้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  innocent โอ้โอ้ นี่ลงมา ลงลงลงดิเฮ้ย เฮ้ย แอบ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  ไม่มีใครเห็นได้เลยบอกแล้วว่าที่นี่มันเนียนมากๆไม่มีใครเห็น เปีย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  ได้ยินเสียงยิงปืน จากด้านซ้าย โอ้ โอ้ อาจแบบเดินไปอาจจะเจอ jump scare ก็ได้นะใครมันจะไปรู้ ใครมันจะไปรู้ใครมันจะไปรู้จะไปรู้ โอ้ผู้หญิง โอ้ผู้หญิงเป็น ไปแล้วไปแล้วไปมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไอ้ยังมึงเห็นกู มึงไม่เห็นกูจริงดิ กูไปแล้วกูไปแล้วอ้าวโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ เก็บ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  โอ้ปืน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  ยิงมันเพื่อน ยิงมัน ยิงมัน อ้า ไปแล้วไปแล้วอู้หมุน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  โอ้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 2 คิว เคไม่มีไม่มี ไม่มีไม่รู้ปืนปืนโอ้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 มาแล้วมาแล้ว เนียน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  เนียนเนียนเนียน สวัสดีนะจ้า เอ้ยชนะแน่ ชนะแน่แน่ easy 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 ชนะแล้ว เดี๋ยวจะเปิด อู้ชนะแล้วชนะแล้ว